สวัสดีครับผมแน่เป็นเทปต่อจากอ่ารถน้องสายล่อฟ้านะวันนี้อ่ะพอดีมีท่านผู้ชมอยากจะรู้รถฮาร์เลย์รุ่น Fat Boy นะครับ วันนี้ผมมาต่อกับรุ่น Fat Boy ดีกว่าฮะมาดูฮะรถ Fat Boy นี่หลายคนฮะชอบมากเลย Fat Boy เนี่ยเป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวมาตามเจ้าของกันดีกว่าว่า เจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างการขับขี่ชอบไหมพวกอ่า action ของมันนะครับ เป็นยังไงบ้างสวัสดีครับพี่ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อแจ็คครับอ่าชื่อตักชื่อตักชื่อตัก
พี่แจ็ค พี่ตั๊ก
ครับตัก
ตั๊ก
ครับตัก
โอ้โห ชื่อแบบสมสมสมตัวพี่แค่เลย
อ่าตึกตักตึกตักแปลว่าใหญ่อะใหญ่โต
ตั๊กตึกตักมากเลยใหญ่ตัวใหญ่มากฮะ
ฮะ
เป็นรุ่นนี้เป็น Fat Boy อะไรอะครับพี่
อันนี้ Fatboy Low
Fat Boy Low
ครับ Fatboy Low ปีสองพันสิบสอง
มันมันต่างจาก Fat Boy ปกติยังไงครับพี่
Fatboy Low ก็คือจุดศูนย์ถ่วงเขาจะต่ำนะฮะช่วงช่วงเบาะเบาะเขาจะต่ำคือคือเขาจะทำมาให้สำหรับสุภาพสตรีสามารถขับได้
พอจะรู้ไหม อ๋อบอก อืม อืม
หรือคนที่ไม่ค่อยรูปร่างรูปร่าง
เอเชียพี่
ฮะรูปร่างเอเชีย
นะเอเชียก็ขับได้แต่พี่นี่รูปร่างอเมริกันมาก
ครับ ฮะ ฮะผมใหญ่ใหญ่เกินไป
<laughs>
<laughs> สำหรับรุ่นนี้ส่วนมากคนก็จะทักผมว่าเอ้ยไป
เออ
touring ไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมครับผม
แต่ว่าข้อ Fat Boy เนี่ยก็คือ
ครับ
จุดเด่นของเขาเลยก็คือคล่องตัวนะฮะความคล่องตัวคือในเมือง
อืม ครับผม
ได้นอกเมือง
ครับ
ได้อาจจะระยะทางอาจจะสักสองร้อยสามร้อยโล
อื มกำลังดี
Fat Boy เขาได้ครับเขาได้อยู่
อืม เป็น Softail ใช่ไหมพี่
นะฮะ เป็น Softail ครับ
Softail ตระกูล Softail นะครับ
อ่าตระกูล Softail
นามสกุลเขาจะมี Sportster Dyna Softail Touring นะฮาร์เลย์ก็จะมีตัวนี้จะอยู่เกือบจะถึง
ครับ ฮะ
Touring แล้ว
ครับ
นะครับ
ฮะ
แล้ว
เลยนี้ไปก็ touring ละเลยตัวนี้ไปก็จะเป็นรถ
อ๋อเลยนี่ไป
king ก็คือเริ่มขึ้น touring ตัวนี้จะอยู่อ่ากลางๆเป็นรุ่นกลางๆ
ครับ ลงอ๋อกลางๆอ่าอันนี้พี่แต่งอะไรไปบ้างครับพี่ตัก
อ่าผมแต่งก็ยกแฮนด์ขึ้น
ยกแฮนด์
นะฮะยกแฮนด์
ยกแฮนด์
แฮนด์สิบหกนิ้ว
สิบหกนิ้ว
นะนิ้วคาลิเปอร์อ่า
อืม
Carenini Grand Spur แฮนด์เนี่ยผมใส่แฮนด์นอก
นอก
เพราะยกสูงเนี่ยคือค่อนข้างจะอันตรายหน่อย
แรนแซน
ครับ
ใช่
แฮนด์เนี่ยยกสูงยิ่งยกสูงมากค่อนข้างจะอันตรายมันจะพับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเหล็กมันต้องแข็งเหล็กต้องแข็งครับ
อืม พวกข้อยึดข้ออะไรก็ต้องเกี่ยวด้วยนะพี่ใช่ไหม
ฮะฮะเกี่ยว
ตัวข้ออะไรเนี่ยฮะ
ครับตัวตุ๊กตานี่มันเป็นของแท้อยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
ของแท้อยู่แล้ว
แล้วแล้วพวกข้ออะไรเงี้ยรู้สึกจะ Roland Sands ใช่ไหมพี่
ข้อนี้เป็น อาร์ เอส ดี ครับ Slant อาร์ เอส ดี
อ๋อสแลน
ฮะของ อาร์ เอส ดี
อ๋อผมไม่ได้ดูอ๋อเออใช่อาร์ดี
ของอาร์ เอส ดี
ตัวนี้เป็นปีอะไรครับพี่
ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง
สิบสองโอ้ยังแวบอยู่เลยอะพี่
สอง full option สิบสองเนี่ยมันจะเป็นปีแรกที่จะเป็นร้อยสาม
อืม อ๋อแล้วสาม cubic
จะเป็นเครื่องร้อยสาม
ครับ
นะจะเป็นปีแรกนะครับสองพันสิบสองเนี่ยจะเริ่ม
ถ้าถ้าเทียบซีซีนี่มันประมาณกี่ซีซีครับ
ร้อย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 สาม cubic เนี่ยมันจะเทียบถ้าเทียบซีซีเนี่ยมันจะเทียบเท่ากับประมาณ
ครับ
หนึ่งพัน หกร้อยแปดสิบแปด
อืม เกือบ พันเจ็ด แล้วพี่นะ
ฮะเกือบพันเจ็ดหนึ่งพันหกหกหกร้อยแปดสิบแปดซีซี
ครับ ครับ
นะครับ ประมาณนี้
อืม
Fat Boy บางคนหลายคนเนี่ย
ครับผม
หลายคนนะครับ
ครับ
พอเห็นขี่ Fat Boy เนี่ยบอกโอ้ย Fat Boy เหนื่อย
อืม
แต่ตอนนี้ Fat Boy เขาทำมา Fat Boy ร้อยสาม
อืม ไม่เหนื่อยแน่นอนพี่
อ่า มันเหนื่อย เพราะว่าเขาจะไม่มีเขาจะไม่มีอ่าลูกยางแท่นเครื่อง
ลม อ๋อการแบบสั่น
ครับ ฮะสั่น
อืม
เขาจะสั่นทั้งสั่นทั้งคัน
อืม
มันทำให้เหนื่อย
อ๋อ
นะแต่เครื่องยนต์เนี่ยเขาทำใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ
ความเหนื่อยมันก็น้อยลงแต่ว่าความคล่องตัว
ครับ อืม
แรงบิดแรงอะไรเนี่ยโอ้โหมามาเต็มเต็ม
ครับ ครับ อืม
มาเลยครับ มันจะต่างกับ Fat Boy พวกเครื่องพันสี่ Fat Boy คาบูอะไรพวกนี้มันจะโอเคมันจะสั่นด้วย
ครับ อืม
สั่นทั้งคัน
แล้วก็เครื่องเบาด้วย
ฮะเครื่องเบาแต่นี่เขาทำมาเครื่องใหญ่
อืม อืม เครื่องใหญ่ แล้วก็แบบอัตราเร่งดี
นะ อัตราเร่งรอบจัดท่อกรองกล่องเนี่ยโหมาเต็มเต็ม
อืม ครับ อืม
มาเต็มเต็มเลยครับ
เวลาขี่เร็ว ๆ อะพี่มันมีอาการ
นิ่งเพราะรถเขาหนัก
ลม ลมเรามันกะแทกตัวมากไหมพี่?
มันจะมีชิว ผมจะมีชิวอยู่
อ๋อ เวลาออกต่างจังหวัด
ฮะเวลาต้องการใช้ทางไกลเราจะเอาชิวเข้ามา
ติดชิล ก็ช่วยได้
ช่วยได้แต่ว่าในเมืองเนี่ย
อืม
เราต้องการความเป็นจิ๊กโก๋หน่อย
ครับ
นะฮะให้มันดูจิ๊กโก๋นิดนึงเราก็เอาชิวออก
ครับ อืม
ครับ
ชิลก็คือตัวที่ว่าเป็นใส ๆ
ฮะฮะใช่ชิวกันลมติดบังลมขึ้นมา
ปิดนะ ครับ อืม
ก็พอช่วยได้
อือ ๆ ๆ ก็ได้ครับ
เพราะว่าแฮนด์โหนเนี่ย
ครับผม
ลมมันจะมาที่หน้าอกเต็มๆเลย
อืม
มันจะตีหน้าอกทำให้ก้นมันยก พอวิ่งขึ้นสักร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกเนี่ยก้นมันจะยก
อืม เริ่มเมื่อยด้วยเริ่ม
เริ่มเมื่อย เริ่มดึงเริ่มล้าครับมันต้องชิวช่วย
เกร็งใช่ครับ
ชิวช่วยเพื่อตัดลมที่หน้าอกออก
อืม ครับ หลายคนก็ บางทีทำไม Harley ต้องแฮนด์สูง เพราะอะไร ทำไมต้อง นะ อันนี้เป็นคำถามที่ผมถาม
มันมันมัน
เจอคนถามบ่อยมาก
ทำไมทำไมต้องแฮนด์สูง
ครับ
คือคือ ถามว่าเมื่อยไหมก็บางหลายคนถาม
อา ครับๆๆครับ
พอเห็นแฮนด์สูงๆอย่างเงี้ยเมื่อยไหมอันดับแรกเลยคือ
อา
เมื่อยไหม
ครับ
ก็บอกว่าเมื่อย
อา
เมื่อยพอสมควรแต่ต้องการความเอกลักษณ์
ครับ ครับ
หาตัวตน
อา
อย่างเงี้ยฮะ
ครับๆ
คือเราหาตัวเราเองมาขี่ฮาร์เลย์เนี่ย
ครับ
เราหาตัวตนของเรา เราชอบแบบไหน
ครับ
ชอบอะไรกันแน่
อืม
แล้วเราก็ไปตามสิ่งที่เราชอบ
ครับ
นะฮะ
อืม
ความสูงของแฮนด์เนี่ยมันต้องสัมพันธ์กับคนขับด้วย
ครับ
นะฮะ อย่างผมเนี่ยผมสูงร้อยแปดสิบห้า
ก็ตัวเล็กตัวใหญ่ อืม
ผมก็ไปแฮนด์สิบหก
ครับ
ใช่ไหมฮะ สูงร้อยเจ็ดสิบห้าจะมาแฮนด์สิบหกมันก็ไม่เหมาะ
อืม ก็ไม่เหมาะ ก็สูงไป
อ่ามันก็สูงไป
อ่า สักสิบสี่
อ่ะสิบสี่บ้านเราส่วนมากเอเชียเนี่ยมันก็คือจะประมาณสิบสี่
อา นะสิบสี่ กำลังสวยนะพี่
อ่ะแต่ผมเนี่ยไซส์ผมเนี่ยค่อนข้างจะไปทางยุโรปนิดนึง
ครับ
ผมก็เลยต้องแฮนด์สิบหก
อืม
ยิ่งสูงมันยิ่ง ยิ่งเท่
ยิ่งเท่ จิ๊กโก๋
อ่า ยิ่งเท่มันดูจิ๊กโก๋ยิ่งสูงมันจิ๊กโก๋แต่ว่าขับขี่เนี่ยมันก็ค่อนข้างค่อนข้างจะเมื่อย
จิ๊กโก๋ครับ อืม เมื่อยนิดหนึ่ง
อ่าเมื่อย เมื่อยกว่าแฮนด์ธรรมดาแฮนด์ธรรมดาขับสบายกว่า
ครับ เอาสบายกว่า
ครับ
อา เรามาดูนะครับ นี่ก็เป็นท่อ อาร์ เอ็กซ์ ดี นะครับ น่ามาดูรอบคันนะครับผม
นี่แต่ง
แต่งด้วย
แต่งนะครับไฟเลี้ยวแต่งยื่นเพื่อหลบกระเป๋า
ครับ อ๋อ ใส่กระเป๋านะ
ฮะไฟเลี้ยวแต่งนี่ยื่นแต่งยื่นออกมานะครับไฟท้าย
อ่า ครับผม
ไฟท้ายแต่ง
ฮะ
ป้ายทะเบียนแต่ง
อืม ใต้ทะเบียนมีแต่งด้วย
ฮะใต้ทะเบียนแต่งเพราะว่า
อ๋อตัวยึด
ตัวยึดครับตัวยึดป้ายทะเบียนนี่แต่งนะฮะแต่งแล้วก็
ฮะ
locking
จริงอ่า
ครับ locking
ตัวยึดกระเป๋า
เนี่ยนี้อ่า
กับ กับสายพาน
สายพานแต่งครับของ
อ่า
อาร์ เอส ดี นะครับ
นี่
ดุมปิดดุมแต่ง
ฮะ
นะครับฝา cover
อ่า
แต่ง สายหัวเทียน
อืม
บัง นะครับฝาถัง
ถัง
นะครับฝาถัง ปลอกแฮนด์
ปลอกแฮนด์ไอดี
กระจก
กระจก
อะไรเน็ตแท้ทุกอย่างแท้หมด
อืม
อาร์ เอส ดี แท้ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวนี่ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
อืม
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวนี่กลึงมา
อืมดึงมาด้วย
นี่กลึงมาครับนี่กลึงมา
อืม
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวตัวนี้ไม่มีขายในท้องตลาด
ครอบโช้คด้วยพี่ครอบโช้ค
ครอบโช้คด้วย
เออครอบโช้ค
ครอบโช้คครับไฟเลี้ยวตัวนี้ไม่มีขายในท้องตลาดกลึงมา
ครับ อืม เป็นแบบ custom นิดๆน้อยๆ
ครับหัวไกด์หัวไกด์แต่ง
นะหัวไกด์ด้วย
หัวไกด์แต่ง
ปกติมันจะเป็นไฟเปลือยอ่า
ครับปกติจะเป็นไฟกลมไฟเปลือย
ไฟกลมออกมา อืม
นิดหน่อยแต่งพองามไม่เยอะ
อ่า
แต่งไม่เยอะตัวนี้เขาจุดเด่นเขาปี
แต่ไม่เยอะ
สองพันสิบสองแต่เขาจะเขาจะ
ครับผม
full option
อืม
นะครับเขาจะ full option ตรงไหน full option คือเขา เอ บี เอส
อ๋อมี เอ บี เอสด้วย
ฮะเอ บี เอส
โห
กุญแจกุญแจ shift อ่ากุญแจ fob
อ่าป๊อปนะครับ
ฮะ fob
นี่
กัน กุญแจ fob ก็จะมีการ
ใกล้ๆเราก็แบบกดสตาร์ทได้เลย
ฮะฮะกันเนี่ยมันจะมีนะฮะไฟแวบๆต้องมาดูฮะต้องมาดูตรงนี้ฮะไฟแวบๆก็คือแฟบ fob อันนี้คือ
อ่าแวบๆนี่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  มีแฟบป๊อป
fob
อืม เนี่ยเราอยู่ใกล้รถนะฮะ เราถึงจะสตาร์ทได้ คนปกติไม่มีตัวนี้มาหมุนส่งเดชเนี่ยร้องนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเห็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นในรายการแล้ว เห็นรายการแล้วมาหมุนเล่นไม่ได้นะ หมุนอาจจะโดนโบกกระโหลกร้าวได้ แต่ว่าต้องต้องมีตัวแฟบเท่านั้น ถึงจะเปิดได้
ฮะ fob fob
อ่าฟอปผมชอบพูดผิดฟอปเนี่ย
ฮะ fob เออล็อกเขาจะมีตัวล็อก
อ่าโอเคครับ
รุ่นนี้ก็คือ Fat Boy เนี่ย Fat Boy เนี่ยมันเป็นรุ่นกลางๆครับยังไม่ขึ้นมันยังไม่ขึ้นรุ่นใหญ่
ครับ ครับ อืม
นะฮะเป็นรุ่นกลางๆแต่คล่องตัวเน้นความคล่องตัว
ครับ อืม
นะฮะใกล้ไกล ไปได้
ฮะ
เหนื่อยหน่อยไกลเหนื่อยหน่อยแต่ใกล้เนี่ยคล่องในเมืองเนี่ยไปได้
ฮะ ฮะ อืม
ฟีโน่ไปได้เราไปได้คอนเซ็ปต์
อา อันนี้คือ คือสำคัญเลยซื้อรถมาเราต้องใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
ฮะ ฮะฮะใช้เราใช้คือใช้ให้คุ้ม
นะครับ อืม
ให้คุ้มค่าแล้วรถเนี่ย เอช ดี เนี่ย
ครับผม
นะครับ เอช ดี เนี่ยก็คือ เอช ดี ไม่ขี่พัง
ใช่
เอช ดี เนี่ยไม่ขี่พังจอด
พังจริง ๆ ครับ
ล้างเสร็จต้องเอาไปขี่หน่อยนึงเพื่อจะไล่ความชื้น
อืม
ถ้าล้างเสร็จจอดจอดนานๆเนี่ยพัง
อืม
เอชดีพัง
น้ำมันเครื่องบูดด้วย
ครับ เอช ดี ต้องขับต้องขี่
เออ ต้องขับต้องขี่
ออกมาขับออกมาขี่ ขี่เยอะ
เออ ครับ ขี่ยิ่งถ้าวันเว้นวัน ถ้าไม่มีเวลาขี่อาทิตย์หนึ่งสักสองครั้งอะไรเงี้ยเออ
ๆอ่าสตาร์ทเครื่องต้องสตาร์ทเครื่อง
มีบ้าง
ฮะขี่บ้างครับ
ครับ
ไม่ขี่พังแต่แบตเตอรี่เนี่ยจะไปก่อนเลยแบตเตอรี่เนี่ย
ฮะ ตัวชาร์จ แผ่นชาร์จ
ใครขับ เอช ดี เนี่ยปัญหาต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ขับไปสักปีสองปีเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยต้องเปลี่ยนแน่นอน
เออ ใช่ครับ เปลี่ยนกันเล่นเลยอะ
ผมเชื่อว่าต้องเปลี่ยนผมมาโดนมาสองสามลูกแล้ว
<laughs> จอดอย่างเดียวช่วงแรก
<laughs> ช่วงแรกๆได้มาช่วงแรกๆจะจอดก็คือรักรถอะไรอย่างเงี้ย
อา อา ใช่ ๆไม่กล้า
แบบ
ไม่อยากขี่
ขี่นิดๆหน่อยๆจอดล้างเสร็จจอดดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม มีความสุขนะพี่นะ
พัง ฮะพัง
เออ
ต้องขี่ครับขี่ยิ่งเยอะยิ่งอึด
ต้องขี่ต้องขี่ อ่า นี่ก็เป็นรถรุ่น Fat Boy ที่หลาย ๆ คนถามมาว่า มันอยากให้พาผมพาไปดูหน่อยนะ วันนี้ก็พามาดูแล้วนะครับกับ Fat Boy ยังมี Fat Boy หลายรุ่นครับ แล้วก็ โอ้โฮ ฮาร์เลย์บอกตรงว่าแต่ละคันเนี่ย แม้แต่รุ่นเดียวกันเขาก็แต่งไม่เหมือนกัน เอกลักษณ์ลายเซ็นของเขาแต่ละคนเจ้าของเนี่ยไม่เหมือนกันเลย มันเป็นเอกลักษณ์ของรถรุ่นฮาร์เลย์พวกต่างๆนะครับ ก็หลายคนก็ชื่นชอบก็ติดตามกันในยกล้อทีวีนะครับ ตอนนี้ก็คงต้องลาไปก่อนในคลิปนี้นะ Fat Boy นะครับ ขอบคุณพี่ตักมากครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
Fatboy Low ยอดจริง